สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel ผมสารถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า M1A1 Click Bait นะครับ ซึ่งเป็นรถถังพรีเมียมคันนี้นะครับเป็นรถถังที่แบกประเทศอเมริกาของผมมากนะครับ ผมเล่นกับมันบ่อยมากนะครับทุกคลิปที่มีอเมริกาอยู่ตอนนี้นะครับก็ได้เจ้าคันนี้แหละมาแบกสายวิจัยให้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยจุดเด่นของมันนะครับจะอยู่ที่ เก้า <laughs> อี้สีขาวตัวนี้แหละ โคตรมีผมบอกเลย ไม่ได้แบบไปโฟกัสปืนแล้วนะแม่งโฟกัสเก้าอี้ผมชอบเก้าอี้มากผมก็เลยซื้อคันนี้เลยนะเพราะแบบว่าไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยปืนเจาะแรงนะเฮ้ยปืน120นะเฮ้ยคล่องตัวนะไม่นะครับแป๊บแรกที่ผมเห็นเลยคือเก้าอี้สีขาวนี่ครับพอเห็นปั๊บผมซื้อเลยนี่แหละของโคตรดีโอเคเราไปดูเรื่องตัวรถกันดีกว่านะครับผมสายคันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่แบบค่อนข้างเร็วนะครับคล่องตัวสูงมากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์มันค่อนข้างที่จะเงียบนะผมชอบมากเลย ดีกว่าตัวของ Leopard นะครับที่ว่าเสียงลั่นทุ่งจัดๆแปลว่าได้ยินยัน5กิโลจริงนะครับคันนี้จะเสียงเครื่องจะเบานะครับแล้วก็คล่องตัวเดินหน้าถอยหลังเนี่ยสะดวกมากนะครับเมื่อเทียบกับอังกฤษที่เป็นคลิปก่อนนะครับโอเคเราดูเรื่องปืนดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนอยู่ที่120มิลลิเมตรนะครับแล้วก็กระสุนที่ผมจะเอามานะครับจะเป็นลูกเข็มนะครับผมเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่629มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งได้ buff มาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับใน patch เก่าเนี่ยคันนี้จะได้กระสุนนะครับที่เจาะเกราะอยู่ที่589นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับจริงๆเพราะว่าผมซื้อคันนี้มานานละแต่ว่าเพิ่งมาเล่นให้ดูกันนะครับที่เป็นคลิปเต็มนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับที่ผมจะมาจะเป็นลูก HEAT นะครับ multi purpose นะครับเอาไว้ยิงฮอโดยเฉพาะเลยแบบหมั่นไส้พวกรัสฮอต้นเกมแต่โคตรน่ารำคาญนะครับ ก็เลยติดมาด้วยนะครับบอกเลยว่าของโคตรดี ยิงฮอเนี่ยอย่างเพลินนะครับไม่ต้องแบบว่ายิงให้โดนก็ได้นะแบบว่าให้มันตกใกล้ๆแรงระเบิดก็ไปหาของมันเองนะครับ <laughs> ก็คือสอยฮอได้เลยในลำกล้อง120มิลเนี่ยคุ้มจัดๆแนะนำให้ซื้อนะครับคันนี้สำหรับใครที่จะปั่นสายอเมริกานะครับคือคุณจะได้ทุกอย่างเลยนะครับทำได้หลายบทบาทมากๆคันเดียวเนี่ย จริงนะครับ แนะนำแต่ว่าคันนี้นะผมก็มีข้อเสียอยู่ที่ว่าตรงบริเวณคอนะครับหาอะไรมาบังมันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นจุดอ่อนจุดหลักๆนะครับที่จะโดนยิงเลยนะครับเพราะว่าตรงเพจตรงป้อมเนี่ยโอเคมันกันกระสุนได้นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณถูกยิงเข้าที่ซอกคอเนี่ยคุณจะตายทันทีเลยนะครับหรือว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้เล่นได้ตอบโต้อะไรกับเขาสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าโดนปั๊บตาย โอเคเราโม้ไปเยอะละสมมติว่าจะเป็นไง เราไปดูกันเลย ชัวร์ 100% เอาไปเลยล้านหนึ่ง ป้าบไม่โดน <laughs> ชิปหายละ มาแน่ ถอยเลยเดินหน้า ป้าบโดนอ้าวชิปหายละ เอาควันไปก่อน ถอยไปตั้งหลักแป๊บ ดับไฟ ซ่อม ควันอีกชุดหนึ่ง คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ โอ้รอดก็บ้าละ <laughs> เข้าหน้าเข้าหลังเลยอะ จะรอดได้ยังไง มาละ ยิงไปแล้วด้วยเรียบร้อยเลยแตก เป็นเรือแคร์ว่ะ มีเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่มีนะไอ้มี ป้าบก็ให้1คัน MBT 2,000นะครับรถถังจีน โอเคแล้วเข้าถึงจุดปะทะละ ทีนี้ก็มองหารถถังศัตรู ข้างหน้าผมเห็นละ ตรงนี้ ซ้าย 2S38 รอดนะครับ แล้วก็อีกคันเหมือนจะเป็น Challenger ไม่ใช่ Leopard ลาดบอส <laughs> โผล่มาแต่หัวเนี่ยแล้วแม่งเป็นลาดบอสแน่ๆ เปลี่ยน เป็นระเบิดหัว มาดูการมันทำอะไรกับหัวมันได้บ้าง อ่าฮะปืนพังอย่างเดียวนะครับ ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง แรปเปิดโอเคพอนะครับ เปลือง เพราะมันยิงไม่เข้านะครับ เดินหน้าเดินหน้า น่ะโอ้วิ่งวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ กล้ามากเก่งมากขอบใจแต่ยิงไม่เข้า <laughs> ชิบหายชิบหายสวยยังวะไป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  ซ้ำซ้ำสวย เอ้ย ในนี้ในนี้ในนี้โอเคตายนะครับในธง โอ้ รถจีนยิงข้างหน้าเข้าสบายสบาย ใส่ลูกหนึ่งแปดตรงนี้สวยๆ ตายซะ แตก แล้วก็ข้างบน ไม่มานะข้างบนยังไม่มาตรงนี้ก็ไม่มีใครเล่น โอเคยิงข้างหน้าต่อทางนั้นนี่ไงข้างหน้า หน้าลงพอดีนะครับ ตายสวยเลย ไม่มี ตอนนี้ผมระแวงที่นี่จุดเดียวเลย ข้างหลังผมเนี่ย ข้างหน้าข้างหน้า PM2 นี่ อันนี้ดีกว่า โดนก็บ้าแล้ว มันแบบโยกขึ้นโยกลงเร็วมากเลยอะ แล้วผมก็โดนข้างบนยิง มึงบุกบ้านกูเหรอ ไป โดนตีนะครับ แค่ยิงสุ่มเข้าไปเฉยๆอะแต่มันโดนไง ยัดไปอีกหนึ่งดอกโดนเต็มๆอีกดอกหนึ่งน่าจะตายนะครับถ้าผมซ้ำที่เดิมนะ เฮ้ยเพื่อนออกไปสิ ได้อยู่ หลอดเพื่อนไปนิดเดียว เฮ้ยบัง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  ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ ใช่เลย ควันก่อน มาแล้วอีกลูกหนึ่ง ไม่เข้าอ่ะดิ ไฟอ่ะเอาไม่โดนแฮะ สวย เฮ้ยดูมันเด้งดีดูมันเด้งดีหูสุดยอดเลย เฮ้ย เฮ้ยลูกมันเด้งว่ะ งานดีนี่ว่ะ ไปครับ สาเหตุที่ผมไม่ออกจากควันก็เพราะว่าเดี๋ยวโดนซู25เอาพิไซลงหัวเอาแย่เลยล่ะ ไปดีกว่าเดี๋ยวจุกคอ โดนเฉย <laughs> ยิงมั่วๆแค่เล็งผ่านๆขนาดนะครับ เบิกหลังต้นไม้นี่ใช่เปล่า บางมิดเลยว่ะควันเนี่ย ไปโดน จังๆเลยเปิด2นะครับ ไป โดนนะครับแต่ว่าไม่ตาย แต่มันควันไปแล้วมันน่าจะรอดแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่เห็นนะครับ เพราะผมยิงสุ่มเข้าไปเฉยๆ ขนาดได้ปะ ไอ้หุ่มไม้ล้มไปหน่อย สวยเห็นพอดีหางตา ข้างหน้าเรานะครับ เพื่อนยิงไปอ่ะมันก็ต้องมีแหละเห็นละ เรปเปิด โอเคเห็นละไป สวยได้ลำกล้องไปครับ อีกลูกนึงอีกลูกนึง สวยตาย เรปเปิดครับผม แล้วก็เหมือนเราจะโดนยิงจากทางซ้ายนะครับ นู้นไกลๆนู้นไม่น่าถึงนะครับไม่ใช่ไม่ถึงหรอก มุมยิงไม่มี หาก่อน ไม่มีไม่เห็นแฮะ ต้องระแวงซ้ายไว้ด้วย เผื่อมันดันมา ตรงนี้เหมือนจะเงียบแล้วนะครับ โอเคเราน่าจะต้องเคลื่อนที่แล้วล่ะเพราะว่ามันเงียบเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วครับ เราก็ต้องไปยึดธงกัน ไป ไปข้างหน้าเดี๋ยวเปิดไม่ใช่เปิดเปิดสอย สวยเกียวผ่า ตัวระเบิดอะ อาจจะมีอีกนะ โอเคตายนะครับเอ้ยยังไม่ตาย สามหัวเลย สวย ตอกลังกระสุนเข้าไป ไอ้มุมนี้โคตรอร่อยเลยจริงฆ่าได้หลายคันแล้วเนี่ย เพื่อนปิงมาในป่าเรานะครับ เออใช่เหมือนจะมีแต่มันตายไปแล้ว แอบฮอว่ะ อยากยิงนะ แต่มันไกลอ่ะ แต่คงไม่เกินความสามารถเราหรอกมั้งเพื่อน เปลี่ยนลูก ยิงทิ้งไปเลย ประมาณนี้ สวย แม่นดีว่ะเรา sniper <laughs> ล่วงหมุนอย่างนี้ล่วงแน่นอน แม่นเหมือนกันนี่ว่าเราเนี่ย เอาเรื่อง ฝั่งขวาคงไม่มีใครเกิดอะ ไป เล่นฝั่งนู้นกันนี่ไงมีรถสอยนะครับ ตรงนี้มีรถถังยิงปืนกลออกมา โอเค ตรงนั้นน่าจะมีประเด็นที่น่าสนใจ อ้อมอ้อมอ้อม มันต้องมีรถดันเชื่อผม โอเคมีคนไปสนใจคันที่มันซ่อมอยู่นะครับ จากนั้นก็เข้าข้างได้เลย อุ้ย อุ้ยอะไรดักหน้าวะ มีพิซซ่าใกล้ตัวกูเหรอ เห็นละ โอเคเขาโดนยิงนะครับ เราก็ต้องไป ซ้ำ ขอเล็งข้างล่างเพื่อความมั่นใจ แล้วจะยิงข้างบนนั่นแหละครับแต่ว่ากลัวไม่เข้านะครับก็เลยเดินขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ยิง มั่นใจกว่าเยอะ น่าจะไม่มีใครเกิดแล้วมั้ง เฮ้ยอ๋อโอเคโอเคมีเหรอ ไหนวะ ไม่มีใครเกิดแล้วมั้ง โอเคแล้วน่าจะไม่มีใครเกิดละ ดูดิ คือแบบเกมนี้แบบของเราจัดๆอะนะครับสองตัวนี้ไม่เกิดแล้วนะครับผมว่านะดูจากที่ดูอะไปแล้วหนึ่งนะครับเหลืออีกหนึ่ง เกมนี้จบสวยแบบสวยสุดๆอะจริง กูเห็นฮอข้างหน้าไหม มันน่าโดนยิงเหมือนกันนะ <laughs> ตายนะบอกเลยถ้าจบเกมเชื่อไหมว่าไอ้ฮอคำลำเนี้ยจะโดนยิงคุณเชื่อผมปะ ถ้าจบเกมเมื่อไหร่โดนยิงแน่ๆเนี่ย <laughs> นี่แค่ยังไม่จบมันยังโดนยิงขนาดนี้ จบเกมมาผมว่าร่วงอะลำเนี้ย นิสัย War Thunder โดยเฉลี่ยนั่นไง <laughs> เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทันจบเลยจะที่ตายซะละ <laughs> สมเป็น War Thunder จริงๆพอใกล้จบเกมแม่งก็ยิงกันเอง โอเคแล้วผมก็จบสวยนะเกมนี้ฆ่าถึง6คันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ